สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยามดึกนะคะของสวีเดน ตอนนี้นะคะ-8นะคะ แต่ว่าเราก็ยังจะเดินเลาะนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ เห็นไหมโอ้ เราก็เดินเลาะกลางคืนกันนะคะ จะพาไปดูแสงนะคะ แสงที่เขาติด ดาวตามเสาไฟฟ้านะคะ สวยงามนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตามมา นี่นะคะ เขาได้ติดตั้งเห็นไหมคะ ไฟ เป็นดาวสวยงามมากเลยนะคะ แล้วเรียงรายไปเป็นแถวเป็นแนวจากตรงนู้นนะคะ นู่นเรียงไปตรงนู้นเลย เห็นไหมคะ เป็นรูปดาวสวยเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหมคะ ดาวสวยงามไหมคะ ดาวไม่ใช่ดาวบนฟ้านะคะ แต่เป็นดาวตามเสาไฟค่ะ นี่นะคะ หมู่บ้าน Kättilstorp นะคะ มีดาวนะคะ อุ้ยมีผู้ชายเดินมาด้วย ต้องดูดาวดวงนี้นะคะ ดาวดวงนี้เห็นไหมคะ สะท้อนตรงข้างล่างด้วยเห็นไหม สวยงามเหลือเกิน สวยไหมคะดาว ดาวไม่ใช่ดาวบนฟ้านะคะ แต่เป็นดาวที่ประดับตาม เสาไฟฟ้า ตอนนี้ก็ จะ3 ทุ่มแล้วนะคะ จะ3 ทุ่มแล้ว เราก็เดินเลาะนะคะ เดินชมไฟนะคะ ไฟตามเสา อุ้ย den funkar inte Den เสียฟาน funkar inte
Nej, nej, han får laga en ny.
บอกเขาว่าดาวดวงนี้นะคะ ไม่สว่างนะคะ ดาวดวงอื่นสว่างนะคะ ยกเว้นหน้าบ้านของสเตียฟอน เราก็มาเดินกันสองคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ พูดภาษาไทยก็ได้นะครับ พูดแต่คำว่าสวัสดีครับ เดินเลาะนะคะ เดินเลาะเดินลัดนะคะ อ๋อ ดูเมียทำไม
Ja, huset.
เห็นไหมคะ ต้นไม้ขาวไปหมดเลย หิมะปกไปหมดเลย ปกคลุมไปหมดเลยนะคะ หิมะได้ควบคุมท่านไว้ทุกพื้นที่แล้ว ทุกท่านโปรดทราบโปรดทราบ เดินไปค่ะ เดินไปด้วยกันค่ะ เดินไปเดินกลับก็ถึงบ้าน นี่นะคะเราก็เดินมาถึงตรง ใจกลางของหมู่บ้านนี้นะคะ เห็นไฟระยิบระยับ เดี๋ยวเราเดินไปใกล้ๆกันนะคะ จะสวยงามไหมเอ่ย นี่ไง สวยไหมคะ เป็นรูปกล่องของขวัญนนะคะ ปีที่แล้วเป็นรูปดอกบัวค่ะ ปีนี้เขา ทำเป็นรูปกล่องของขวัญนะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ นี่เลย สวยไหมคะ กล่องของขวัญมีไฟประดับติ๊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 บสวยงามมากค่ะ โอ้เดฟิน เสีย
En julklapp.
อ๋อเดี๋ยว ถึงบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามานะคะอุ้ยเย็นมากค่ะ มือออกมาจากเสื้อนี้ไม่ได้เลยนะคะ เสื้อแบบอย่างตัวอย่างใหญ่ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ช่อง Cheera dang พาชมค่ะ ให้ดูบ๊ายบาย